คือคุณแม่เนี่ย ฟังเราตลอด ดูเราตลอด ถ้าเราคับขันเราอับจนหนทางท่านหาทางออกให้เราตลอด แล้วก็ไม่เคยเลยที่จะอธิษฐานขอท่านแล้วไม่สำเร็จ
แล้วส่วนตัวเนี่ย เคยพบ ปาฏิหาริย์หรือว่าขอแล้วสำเร็จผลไหม
มหาศาลพี่
มหาศาลใช่ไหม
เอาว่าเป็นร้อยร้อยเรื่องแล้วถ้าเกิดใครรังแกเรานะอันนี้เรื่องแปลกนะถ้าเราประประพฤติดีอยู่แล้วแล้วถ้ามีใครรังแกนะเพียงระลึกถึงท่านว่าแม่หนูถูกรังแกนะเรื่องจะแก้ไขภายในวันนั้นฝั่งตรงข้ามจะย่อยยับพินาศไปทันทีเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมเลยเกี่ยวกับคุณแม่บุญเรือน ตอนปีห้าสิบเนี่ยผมเป็นแชมป์แฟนพันธุ์แท้แล้ว นะครับก็ชื่อเสียงมันก็มาเนาะเงินมันก็เข้าเยอะก็รู้จักเงินหลักสิบล้านก็ตอนเป็นแฟนพันธุ์แท้นี่แหละ เสร็จแล้ว เราก็ ก็เหลือเงินสักยี่สิบสิบล้านแล้วก็เหลือทรัพย์สมบัติอีกเพียบเลย เราก็เอาไปลงทุนนะเพื่อเราอยากจะได้ร้อยล้านร้อยล้านแบบว่าเห็นคนนู้นคนนี้เขามีก็อยากมีไปด้วย ก็พลาด พลาดจากที่มีเงินสดประมาณสักยี่สิบกว่าล้าน หมด บ้าน รถที่ดิน ที่เป็นมรดกด้วยนะบ้านนี่มรดกนะที่ดินนี่ก็มรดกสองแปลงนะหมด จำนองหลุดหายเหลือบ้านที่เกิดมาที่ยายเราอยู่โอ้โหยายร้องไห้เชื่อไหมเดือดร้อนถึงขนาด ทวดที่ตายไปแล้วเนี่ยมาเข้าฝันยายว่าบ้านมึงจะโดนยึดเพราะหลานเอาไปจำนอง นี่คือความที่แบบ ที่ลองนึกความทวดที่ตายไปอ่ะ
อืม
ยายเนี่ยเราไม่รู้นะว่าเราเอาบ้านไปจำนองยายอยู่ทุกวันเนี่ยยายโอนมาให้เราใช่ไหม เราแม่งโอ้โหคิดแบบ มันตื้ออะตื้อติดหนี้เขาสามสิบล้าน ทุกอย่างโดนยึดหมดเหลือบ้านที่ยังไม่โดนยึดแล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ยแม่ง นึกในใจบ้านเนี่ยมันจำนองเพื่อนกันไว้ คิดไว้ว่าไม่ใช่ถ้าถ้าเราตายไปสักคนหนึ่ง บ้านมันก็คงคืนให้ยายกูวะอะไรอย่างเงี้ย นั่งรถผู้ใหญ่ท่านหนึ่งไป กะจะไปขอยืมเงินแกเพื่อจะมาต่อต่อดอกต่ออะไรเงี้ยแกจะไล่ลงตอน หน้าศาลอาญาเพราะแกมีธุระสำคัญมึงลงไปก่อนเดี๋ยวมีธุระอะไรค่อยคุยกับกูเว้ยมึงลงไปก่อนเดี๋ยวกูไปทำธุระแป๊บเดียวชั่วโมงนึงเดี๋ยวกูกลับมา เราก็ไอ้ห่าเอ้ยแม่กูจะพูดยืมตังก็ปากไม่ไม่นั่นนะปากแข็งอะลงเดินจากศาลอาญานะพี่แม่งคิดแล้วโอ้โหเดินเดินจากศาลอาญาไปพระรามเจ็ดพี่คิดดูดิ แม่งโคตรไกลเลยนะเดินไปแล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายแล้วระหว่างเดินนะเจอพวกวัยรุ่นเมาแม่งไถตังอีกก็ต่อยกับแม่งโอ้โหวันนั้นแม่งเป็นวันที่เหี้ย dark สุดในชีวิตนะ สามหนึ่งโดนขโมยโทรศัพท์เราก็กระชากออกมาเงินก็ยังอยู่แต่ตัวที่เคลอะหมดมันสามคนเมาสู้เราไม่ได้เราคนเดียวก็ ก็เดินทบทวนครับวันนี้กูส่งข้อความ จะส่งข้อความบอกว่าเราลำบากยังไงบ้านเป็นยังไงไอ้เหี้ยโทรศัพท์โดนตัดส่งข้อความไม่ได้ โทรออกไม่ได้ ดูจังหวะชีวิตแม่งผมก็ไปยืนอยู่กลางสะพานพระรามเจ็ด ซึ่งฝั่งฝั่งฝั่งกรุงเทพข้ามไปนนท์ ข้ามไปทางนี้ ยืนอยู่ตรงกลางสะพานเสร็จแล้วก็นี่ถอดรองเท้าแล้วแล้วก็วางโทรศัพท์ไว้แล้วก็ พิมพ์ข้อความไว้ในโทรศัพท์ถ้าใครมาเห็นโทรศัพท์อ่ะและเห็นรองเท้าเราเนี่ยก็ใส่ไว้ที่รองเท้า ก็มึงก็บอกลูกกตัญญูหน่อยกูชื่อนี้อย่างนี้อย่างนี้กูมาโดดน้ำเพราะอย่างนี้อย่างนี้ ปีนปีนขึ้นไปยืนบนราวสะพาน เฮียแม่งโทรมา เฮียคนที่เฮียคนที่ทิ้งเฮียที่เราจะอยู่
ไปไปยืนกลาง
นะทุกวันนี้เฮียยังอยู่นะเฮียก็เคยดูคลิปที่ผมพูดถึง เฮ้ย กูเสร็จธุระแล้ว มึงอยู่ไหนวะ เฮียเห็นโทรศัพท์เฮียเฮีย ผมไม่อยู่กลางสะพานพระรามเจ็ด ไอ้เฮียมึงไปทำไมนะผมจะไปโดดน้ำแล้วโดดน้ำแล้วพ่อมึงไอ้เฮีย เป็นเฮียอะไรอะไรเงี้ยแกก็แบบด่าเรานะไอ้สัตว์มึงยืนรอกูก่อนเออแกก็ขับรถมาจากรัชดานะวูดมาเลยนะตอนนั้นเป็นสปอร์ตมาทุนโอ้เสีย แกบอกมึงเป็นไรบอกว่าผมแม่ง อย่างนี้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 แล้วบ้านแม่งจะโดนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เอางี้แล้วกัน กูกูเหลือเงินอยู่ล้านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวกูให้มึงล้านหนึ่ง แล้วมึงเอาคุณแม่บุญเรือนมาให้กูหน่อย แปลกไหม เป็นแฟนพันธุ์แท้จตุคามดังชิบหายจตุคามทำไมเฮียไม่ซื้อจตุคามและเฮียคนนี้เล่นพ่อปานทำไมไม่ซื้อพ่อปาน มึงเอาเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ยมึงเอา คุณแม่บุญเรือนมาให้กูหน่อยแล้ววันนั้นคุณแม่บุญเรือนองค์ละพัน ล้านหนึ่งแม่งนึงพี่แม่งนึงต้องพันองค์อ่ะ
อืม
แล้วแต่ผมมีของนะแต่แต่จำนำหมดนะนะนะก็บอกที่ทำไมอยู่ดีๆเฮียไม่รู้กูเห็นพระสวยดีแล้วก็
เออ
เป็นอุบาสิกากูก็แปลกๆกูอยากได้จากมึงอ่ะถ้าซื้อพระอย่างอื่นมึงทุนมึงแพงนี่ มึงก็ไปต่อไม่ได้อันนี้พระเนี่ยมึงก็บวกกูได้แล้วกูก็ถือให้มึง โอ้ผมเอามาขายเฮียวันนั้นฟื้นเลยนะแล้วเฮียบอกเอางี้นะกูจะช่วยมึงเนี่ย มึงไปเดินดูพระมาใช้ฝีมือมึงเอาทุนกูกำไรมึงเอาไปเอาทุนมาคืนกูให้งบมึงห้าล้านสมัยก่อนนะโอ้โหจากวันนั้นนี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดที่คุณแม่บุญเรือนเหมือนคุณ เหมือนคุณแม่ช่วยผมไว้วันนั้นไม่งั้นผมว่ายน้ำเล่นแล้ว